ผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้ที่ไม่เล่นการพนัน ผู้หญิงคนนี้ไม่ขโมย ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นนักดื่ม และผู้หญิงคนนี้ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศไป เทวดามนาปกายิกานี้จะเป็นเทวดาผู้หญิง พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าเทวดามนาปกายิกาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือมาตุคามเนี่ยที่ประกอบไปด้วยธรรม8ประการ คือถ้าผู้หญิงคนใดทำธรรม8ประการเนี่ยจะไปเกิดเป็นเทวดามนาปกายิกา ผู้หญิงคนนี้ประการแรกเป็นผู้ที่มีความกตัญญูต่อมารดาบิดา เวลาแต่งงานพ่อแม่ยกลูกสาวคนนี้ให้กับชายอื่นไป หรือยกให้กับสามีที่แต่งงานไป เวลาที่ไปอยู่กับสามีผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ตื่นก่อน และนอนภายหลัง คอยรับฟัง คอยรับใช้ ประพฤติให้ถูกใจ และก็กล่าวด้วยถ้อยคำเป็นที่รักพูดจาไพเราะกับสามี นี่คือประการแรกที่สามารถไปเกิดเป็นมนาปกายิกานะยากเหมือนกันนะ ประการที่สองผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ที่เคารพต่อสามี สามีเคารพสิ่งใด เช่นสามีเคารพมารดาบิดาหรือสมณพราหมณ์ ภรรยาก็จะต้องเคารพสักการะนับถือบูชา หรือดูแลคอยช่วยเหลือสามีต่อท่านเหล่านั้น ไม่ว่าจะเรื่องที่อยู่ที่อาศัยหรือในการต้อนรับจัดหาน้ำหรือที่นั่งที่นอนอย่างเงี้ยเป็นต้น ประการที่3การงานใดในบ้านจะต้องเป็นคนที่ขยันไม่เกียจคร้านในการงาน และก็เป็นผู้ที่มีปัญญาด้วยในอุบายในการที่สามารถจัดกระทำในเรื่องของงานบ้าน ผู้หญิงคนนี้จะต้องมีปัญญาพอสมควร คือรู้วิธีจัดการและมีความขยันในเรื่องภายในบ้านได้เป็นอย่างดี ก็สามารถไปเกิดเป็นเทวดามนาปกายิกาได้ ประการที่4รู้จักแจกแจงงาน รู้จักควบคุม คืออย่างบ้านของสามี จะมีทาสมีคนใช้หรือมีกรรมกร มีคนทำงานให้มีบริวาร จะต้องรู้ว่าทาสคนใช้หรือกรรมกรหรือบริวารของสามีเนี่ยเขาทำงานอะไร จะต้องเป็นผู้ที่รู้จักสอดส่อง คือฉลาดว่าอันนี้บริวารได้ทำไปแล้ว อันเนี้ยบริวารยังไม่ได้ทำ ผู้หญิงคนนี้ก็สามารถที่จะจัดแจงการงานเหล่านี้ได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดมีไหวพริบดี ตายไปแล้วเกิดเป็นเทวดามนาปกายิกาได้ ประการที่5 ผู้หญิงคนนี้จะต้องรู้อาการของคนภายในบ้าน ว่ามีใครเจ็บป่วยหรือสุขภาพดี คือจะต้องคอยสอดส่องว่าคนในบ้านมีใครเจ็บป่วยสุขภาพไม่ดีบ้างหรือไม่ อันเนี้ยเป็นผู้หญิงที่เป็นเทวดามนาปกายิกา ประการที่6 เป็นผู้หญิงที่ชอบแบ่งปันของกินของบริโภคให้แก่ผู้อื่นตามสมควร เป็นผู้หญิงที่รู้จักการให้ทาน แบ่งปันคนในบ้าน แบ่งปันผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก ลักษณะนี้จะทำให้ไปเกิดเป็นเทวดามนาปกายิกาได้ ประการที่ 7 ผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นผู้ที่สามารถที่จะรักษาทรัพย์ของสามีได้ อย่างเช่นสามีหาทรัพย์ได้มา ข้าวของเงินทอง เครื่องใช้ต่างๆ ต้องรู้จักรักษาคุ้มครองสิ่งเหล่านั้นได้ ผู้หญิงคนนี้จะเป็นผู้ที่ไม่เล่นการพนัน ผู้หญิงคนนี้ไม่ขโมย ผู้หญิงคนนี้ไม่เป็นนักดื่ม และผู้หญิงคนนี้ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศไป ก็ทำได้ยากกันนะ คือสามีหาเงินมาได้ แล้วผู้หญิงคนนี้จะต้องรักษาได้ และที่สำคัญตัวเองจะต้องไม่เล่นการพนัน ตัวเองก็ต้องไม่โลภในทรัพย์สินเงินทองของสามีด้วย ไม่เป็นขโมย และก็ไม่ดื่ม และก็ไม่ผลาญทรัพย์ของสามี ไม่ไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายด้วย ถ้าผู้หญิงคนใดทำได้แบบนี้ จะเป็นเทวดามนาปกายิกา ประการที่ 8 ผู้หญิงคนนี้จะต้องเป็นอุบาสิกาด้วย ก็คือเป็นผู้ที่มีศรัทธาถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะด้วย และจะต้องเป็นผู้ที่มีศีลคือเป็นผู้ที่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ จะต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่ประพฤติผิดในกาม จะเป็นผู้หญิงที่ไม่พูดโกหก และเป็นผู้หญิงที่ไม่ดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยนั่นเอง และเป็นผู้หญิงที่รู้จักการบริจาค การบริจาคให้ไปแล้วก็คือจะต้องละความตระหนี่ในระหว่างที่ครองเรือน ก็คืออยู่กับสามีเนี่ย ผู้หญิงคนเนี้ยจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักปล่อยวางด้วย รู้จักเสียสละด้วย รู้จักบริจาคให้แล้วต้องไม่หวังผล คือจะต้องรู้จักละความตระหนี่ มีจาคะอันปล่อย มีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ ควรแก่การขอ และเป็นผู้ที่รู้จักจำแนกแจกทาน นี่คือลักษณะของผู้หญิงที่ไปเกิดเป็นเทวดามนาปกายิกาได้